กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองครับ ฉากชีวิตทวีสอดส่องโยงใยอำนาจบ้านจันทร์ ขอบคุณข่าวจากบางกอกบิสนิว ดอท คอม ครับ การออกมาเปิดเกมรบชนสวสีน้ำเงินของบิ๊กวี พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สอดรับกับห้วงเวลาที่นายใหญ่บ้านจันทร์ส่องหล้าต้องการจัดทัพพรรคร่วมรัฐบาลเสียใหม่ เนื่องจากพรรคภูมิใจไทยของครูใหญ่บ้านสีน้ำเงิน นับวันยิ่งเติบโตและหยุดยากมากขึ้น นายใหญ่มองข้ามช็อตไปถึงการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พรรคของครูใหญ่คือแนวรบสำคัญอีกด้านในพื้นที่ฐานเสียงที่ประมาทไม่ได้โดยเฉพาะการขยับขึ้นมาเทียบชั้นกับเพื่อไทย ดังนั้นหากจะสยบค่ายสีน้ำเงินและเครือข่ายบ้านใหญ่ต้องตัดไฟเสียต้นลมด้วยการเขี่ยพ้นพรรคร่วมรัฐบาลและตัดท่อน้ำเลี้ยงพร้อมเปิดช่องให้ดูดทีมสีน้ำเงินมาอยู่ร่วมค่ายสีแดง ขณะเดียวกันแนวรบด้านสภาขุมกำลังของสวสีน้ำเงินก็เป็นป้อมปราการขวางทางนายใหญ่เนื่องจากการเดินเกมในสภาต้องผ่านความเห็นชอบของสวหากไม่กำจัดสวสีน้ำเงินโอกาสย่อมไม่เอื้อที่จะเขี่ยพรรคภูมิใจไทย ว่ากันว่าเส้นทางของสวสีน้ำเงินมาจากมันสมองของครูใหญ่ที่คอยจัดวางเครือข่ายจนคนของบ้านใหญ่สีน้ำเงินเข้าวินมาจำนวนมากแตกต่างจากค่ายสีแดงที่มีบิ๊กเนมอาสาเดินเกมเลือกสวแต่การสร้างเครือข่ายสู้บ้านใหญ่สีน้ำเงินไม่ได้ตัวแทนจากค่ายสีแดงจึงพ่ายแพ้ยับเยิน จากนั้นมีความพยายามล้มการเลือกสวหลายครั้งโดยอาศัยช่องทางการยื่นเรื่องผ่านสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทว่าแม่บ้านกกต.คนการเมืองรู้ดีว่าเด็กใครเกือบทุกเรื่องร้องเรียนจึงติดอยู่ที่สำนักงานแม่บ้านขณะที่การประลองกำลังทางการเมืองจะเห็นได้ชัดว่าระยะหลังนายใหญ่โดนครูใหญ่เปิดเกมรุกเข้าใส่ทั้งโครงการรัฐการเลือกนายกอบจ.จนต้องหันกลับมาทบทวนยุทธศาสตร์ล้มสีน้ำเงินไม่แปลกที่บิ๊กวีจะเต็มใจให้นายใหญ่ใช้บริการเนื่องจากมีสายสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอด ย้อนเส้นทางราชการจนมาสู่การเมืองของบิ๊กวีรับราชการตำรวจเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยเป็นรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีก่อนย้ายมาเป็นรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสน.นางเลิ้งสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองกาญจนบุรีต่อมาได้เข้ามาเป็นตำรวจกองปราบ โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจ้าตัวโอนมาเป็นข้าราชการพลเรือนรั้งตำแหน่งรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ในยุคของทักษิณชินวัตรนั่งนายกดูแลคดีสำคัญอาทิคดีเช่าตึก ที พี ไอ Tower คดีปั่นหุ้นปิกนิกและคดีที่เกี่ยวข้องกับทักษิณหลายคดีหลังรัฐประหารบิ๊กวีถูกย้ายจากตำแหน่งรองอธิบดี ดี เอส ไอ ไปนั่งตบยุงตำแหน่งรองเลขาปปส.กระทั่งเข้าสู่ยุครัฐบาลพลังประชาชนได้กลับมานั่งเก้าอี้อธิบดี ดี เอส ไอ อย่างไรก็ตามในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อมีการพลิกขั้วโดยเนวินชิดชอบนำสสพลังประชาชนจัดตั้งรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ชื่อของทวีสอดส่องตกเป็นเป้าถูกเด้งเป็นคนแรกๆ โดยถูกย้ายจากอธิบดี ดี เอส ไอ ไปดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงยุติธรรม ต่อมาในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์เจ้าตัวจึง comeback มานั่งเก้าอี้ผู้อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.จนสามารถสร้างเครือข่ายในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้สำเร็จและมีบทบาทในพรรคประชาชาติมาจนถึงปัจจุบัน กระทั่งการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เข้าร่วมกับวันมูฮัมหมัดนอมัทา โดยดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคประชาชาติ ก่อนเข้าดำรงตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งสสบัญชีรายชื่ออีกครั้ง ก่อนก้าวเข้ามาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาชาติ ภายหลังวันมูฮัมหมัดนอลาออกจากตำแหน่งเพื่อดำรงตำแหน่งประธานสภา ส่วนตัวของบิ๊กวีได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน ต่อเนื่องรัฐบาลแพทองธารชินวัตร และเขาเป็นคนที่ถูกข้อครหาว่ามีบทบาทสำคัญในการอำนวยความสะดวกให้ทักษิณรักษาตัวชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจระหว่างถูกควบคุมตัว นอกจากนี้ยังมีข้อครหาเกี่ยวกับการพักโทษบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งโดนจำคุกคดีรับจำนำข้าวโดยมีการโยงไปถึงการเปิดช่องให้ยิ่งลักษณ์กลับไทยได้สะดวกขึ้นหรือไม่ จะเห็นได้ว่าเส้นทางข้าราชการของบิ๊กวีผูกพันโยงใยกับนายใหญ่นายหญิงบ้านจันทร์สองล่า ตราบใดที่อำนาจยังอยู่ในมือตระกูลชินวัตร เขามักจะได้รับการปูนบำเหน็จ ดังนั้นเมื่อนายใหญ่ต้องเปิดเกมรบกับครูใหญ่เพื่อรักษาอำนาจทางการเมืองให้มั่นคงยาวนาน ไฟบังคับจึงต้องมาใช้บริการ ดี เอส ไอ เป็นที่รู้กันว่าแม้บิ๊กวีจะอยู่ต่างพรรคแต่ใจอยู่ที่บ้านจันทร์สองล่าอย่างปฏิเสธไม่ได้ มาดูเรื่องราวของเพื่อไทยขัดแย้งกับภูมิใจไทยจริง โพลชี้สีน้ำเงินจะประกาศถอนตัวร่วมรัฐบาล นิด้าโพลเผยเพื่อไทยและภูมิใจไทยขัดแย้งกันจริง มองปรับครม.ดึงกระทรวงสำคัญออกจากมือสีน้ำเงิน ขณะที่ สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มองถอนตัวร่วมรัฐบาล สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มองจะยอมอ่อนข้อ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองจะถูกปรับพ้นรัฐบาล ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพล สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องเพื่อไทย วี เอส ภูมิใจไทย จากการสำรวจเมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนต่อความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาพบว่าตัวอย่างร้อยละ สามสิบแปดจุดแปดห้า ระบุว่ามีความขัดแย้งกันแต่ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ร้อยละ สามสิบ สิบสองจุดเก้าหนึ่ง ระบุว่ามีความขัดแย้งกันอย่างจริงจังพอสมควร ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ระบุว่าไม่มีความขัดแย้งกันเลย ร้อยละ สิบจุดสามแปด ระบุว่ามีความขัดแย้งกันอย่างจริงจังมาก ร้อยละ ศูนย์จุดสี่หก ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ ความเป็นไปได้ของบทสรุปของความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยพบว่าร้อยละ สามสิบแปดจุดศูนย์เก้า ระบุว่าท้ายที่สุดทั้งสองพรรคจะตกลงกันได้และยุติความขัดแย้ง ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ระบุว่าความขัดแย้งจะมีต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังอยู่ร่วมรัฐบาลกันเหมือนเดิม ร้อยละ สิบจุดสามหนึ่ง ระบุว่ามีการปรับคณะรัฐมนตรีดึงกระทรวงที่สำคัญออกจากพรรคภูมิใจไทย ร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ระบุว่านายกรัฐมนตรีจะประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎร ร้อยละ สองจุดห้าสอง ระบุว่าพรรคภูมิใจไทยจะประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล ร้อยละ สองจุดสองหนึ่ง ระบุว่าท้ายที่สุดพรรคภูมิใจไทยจะยอมถอยให้พรรคเพื่อไทย ร้อยละ หนึ่งจุดสามศูนย์ ระบุว่าท้ายที่สุดพรรคเพื่อไทยจะยอมถอยให้พรรคภูมิใจไทย และร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ระบุว่าพรรคภูมิใจไทยจะถูกปรับออกจากรัฐบาล ความต้องการของประชาชนเกี่ยวกับบทสรุปของความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย พบว่าร้อยละ สี่สิบสี่จุดเจ็ดสาม ระบุว่าท้ายที่สุดทั้งสองพรรคจะตกลงกันได้และยุติความขัดแย้ง ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ระบุว่าความขัดแย้งจะมีต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังอยู่ร่วมรัฐบาลกันเหมือนเดิม ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ระบุว่านายกรัฐมนตรีจะประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎร ร้อยละ เก้าจุดสองสี่ ระบุว่ามีการปรับคณะรัฐมนตรีดึงกระทรวงที่สำคัญออกจากพรรคภูมิใจไทย ร้อยละ สองจุดแปดสอง ระบุว่าพรรคภูมิใจไทยจะประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล ร้อยละ หนึ่งจุดหกแปด ระบุว่าท้ายที่สุดพรรคภูมิใจไทยจะยอมถอยให้พรรคเพื่อไทย ร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ระบุว่าพรรคภูมิใจไทยจะถูกปรับออกจากรัฐบาล และร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ระบุว่าท้ายที่สุดพรรคเพื่อไทยจะยอมถอยให้พรรคภูมิใจไทย ทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมือง ขอบคุณข่าวจากเว็บไซต์ บางกอกบิส News ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ